โอ้ย äntligen hemma สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Ja, hörni.
Idag var vi i stan
Ja, vi har varit i stan.
och målade
Mm.
och var i rockringarna.
Mm.
Och det var så.
Mm. Nina då?
Vi ska kolla vad vi köpt.
Ja. Var det fint väder idag då?
Ja.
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 Soligt och fint.
Ja.
Soligt och fint.
Var det mycket folk i stan?
Ja.
Ja.
อ๋อวันนี้เด็กๆเข้าไปในเมืองกับแม่ไต่นะคะ พอดีมื้อนี้แดดออกพี่น้อง Då passar vi på när solen är framme idag då.
Ja.
Ja, men annars har det varit regn den här veckan.
Ja.
Ja.
Ja. เรามาดูกันว่าไปซื้ออะไรมา แล้วก็ไปเดินอ้อม Så gick vi runt hela stan också.
Ja.
Ja.
แล้ว เด็ก
Och åt glass.
อ๋อ แล้วเด็กๆก็ไประบายสีด้วย อืม
Thai Pocky.
มา Ja, vad har vi i väskan? Ska vi se. Mm, hur lägger jag där då?
Nutty almond.
Mm. Mm. Vi gör så här då, ska vi se. Ursäkta. Så. Ah,
Vi har papaya.
Är det papaya? Mm. Wow, papaya.
Papaya.
Wow.
Vad heter papaya på thai då? บักฮุงบักฮุง
Bakung, bakung.
Bakung.
มะละกอ
มะละกอ
Kan jag få den?
Malaka.
มะละกอนะคะหนึ่งลูก
Pocky.
ดีใจจะได้กินมะละกอแล้ว หน้าร้อน นานๆที่ได้ซื้อพอได้ซื้อแล้วก็เก็บตังค์ไว้จะซื้อบักฮุงได้พี่น้อง
Shell.
แซ่บ
Sen har vi Chelsea.
Vi har Pocky.
ส่วนแม่ต่ายซื้อนี้เป็นมันข้องแข้งนะพี่น้องรสเผ็ดนะคะนี่ค่ะแบบนี้เป็นกระป๋องกระปุก มีที่เปิดให้ด้วยเนี่ย นี่เป็นที่เปิดก็โอ้อัดมาดีเลยนี่อันนี้ Vilken bra burk
Ja.
นี่นะคะ
Och
ซื้อจากร้านไทยค่ะ
sen har vi Pocky.
Vi har en,
ป๊อกกี้
Nutty almond.
två,
ป๊อกกี้ไทย
Två Milky Matcha.
tre och fyra.
มีตัวหนังสือไทยด้วยนะคะ ตรงขอบนี้ ป๊อกกี้อัลมอนด์
Choklad.
มิลกี้มัชชา
Två Milky Matcha.
Och en där en choklad แล้วก็ช็อกโกแลต
Chocolate.
นี่ค่ะ อันนี้เป็นร้านไทยนะคะ บักฮุง
Bakung, bakung, bakung.
หน่วยหนึ่งนี่90โครนพี่น้อง อันนี้โลนึงพอดี นี่1กิโลพอดีนะคะ90โครนกับ300กว่าบาทบานเท่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ซื้อนี้มา ก็ รวมประมาณนี้ก็เกือบ ก็รวมประมาณนี้เท่าไหร่เนาะ200โครนค่ะพี่น้อง ก็ได้มา ก็ดีใจเพราะเขาได้ไปในเมืองแล้วเขาได้ไปในเมืองพร้อมแล้วเขาได้เขาร้านเอเชียพร้อมเขาร้านไทยพร้อมเนาะค่ะ นี่ อุดหนุนร้านเอเชีย ไปซื้อในร้านแล้วเด็กๆก็ไปเลือกเอา Ni gick och valde den här och välja den här.
Ja.
Vilken färg ni ska ha, vad ni ville ha.
Ja.
Men
Så, ja.
choklad, den där Oreo, den där creamy, den är slut.
Kan
Mm, just det. แล้วแม่ต่ายซื้อกระเป๋าด้วยนะคะ Ska vi kolla väskan också? เดี๋ยวชิมอันนี้ดูกระเป๋า
Ja.
เราไปซื้อกระเป๋ามาด้วยนะคะ
Åh.
นี่ อันนี้ มันจะมีใหญ่ใหญ่กว่านี้แต่นั้นมันเหมือนแบบพลาสติก เลยไม่ซื้อ
Ska vi ta bort den här?
เอา vänta lite. Oj, ursäkta. นี่นะคะ นี่เปิดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นี่มันมีที่ว่างไว้ใส่ของ โอ้ย นี่ถึงข้างล่างเลยนะคะ โอ้ย Då sen är den här, ska vi se.
Den stora.
Vänta, ska vi se.
Oh, gosigt. Boing, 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 boing.
Vänta lite. เป๋าอยู่
Oj,
Mario, Mario.
แบกมาตลอดทางเนาะ
Åh.
<laughs> นี่ค่ะ ว้าว นะคะ
Wow.
เป็นของใหม่เลย ว้าว
Den såg cool.
โย
Wow! Man kan också lägga under här.
อ๋อ det kan man
Boing.
เว้ย
Wine.
นะคะ
Wine. Wine.
อันนี้การันตี2 ปีค่ะ อันนี้ แต่ซื้อมาได้ราคา300โครนกับพี่น้องแล้วมันแบกง่ายเพราะมันบ่หนัก ที่มันไม่หนักนะคะ เอออุ้ย เล็บจนหักแล้วจะได้ตัดเล็บ Så, ni får välja.
Jag vill ha något i almen.
Jag la den.
Och vilken vill du ha? Ja. อันนี้เก็บไว้
Man öppnar här.
แทนข้าวนั้นได้ อันนี้เก็บไว้
Jag kan visa dig hur man öppnar den.
เดี๋ยวเราจะชิมขนมด้วยนะคะ Mamma ska också smaka. นะคะ ว้าว
Fast med shell. Wow! Wow. No. Skål!
อืม กรอบอร่อย Smaka.
Ja. Mm.
Är det stark?
Nej.
เผ็ดปะ <laughs> มา smaka นี่นะไม่ชิมอืม ของแข็งกรอบอืม
Mm.
อืม อร่อย
อร่อย อร่อย
กรอบแกรบ Och den?
Hur smakar den?
อืม เด็กๆว่า ไปซื้อพ็อกกี้อยู่ร้านไทย เพราะว่า
Mm.
ชอบเข้าไปในร้านไทยพร้อมเด็กหน่อย ชอบไปเลือกเองค่ะ Never go อัลมอนด์
Det här är godare.
อืม มีตัวหนังสือไทยด้วย เป็นตัวหนังสือไทยก็ดีใจแม่ ดีใจน้ำเด็กหน่อย ชอบเขาร้านเอเชีย จังหวัดปทุมธานี ได้ซ้ำอ่ะ
Mm.
ได้ลูกสอง โอเคค่ะพี่น้องคะจังใดก็จังเจอกันไหมว่า mycket folk ni var ju glass också.
Ja. Jag åt vattenmelonglass.
อืม
Hon åt.
แดดร้อนมากOch sen var mycket folk แล้วก็อ๋อ คนเดิน เดินแทบจะต่ำกันนะพี่น้องไปด้านนี้ด้านนี้แล้วก็ มันเป็นแบบว่าจังใดแล้วมันดีอยู่ แต่มันร้อนมันร้อนเนาะ
Ah.
อืม คงสิมักหลายเนาะเพิ่น อืม เอาเรียบร้อย แต่ถามหาฮอด air condition นั่นอยู่เบื้องนอกตามห้างนี่บ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อืม มีมันแบบว่า มีน้อยๆเปิดแอร์มาพอน้อยๆจังซี่นะอืม อืม อืม แซ่บบ่
Wow.
ไปแล้วค่ะพี่น้องคะจังใดจังเจอกันใหม่เนาะอันนี้สิเก็บไว้อันนี้มองกันนั่นไปทิ้งที่ขยะ อันนี้มันเป็น แดงอลูมิเนียม มันอันตรายเดี๋ยวมันจะบาดมือ โอเคค่ะพี่น้องจังใดจังเจอกันบ๊ายบาย Nu ska vi gå.
Bye bye.
เหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปพากันอาบน้ำบ๊ายบายขอบคุณมากมาก
Bye.